เอาละครับวันนี้จะมาสอนการ เติม เงินใน Steam นะฮะ หรือก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ก็เลือกไปที่ลิงก์ของ เอ่อ Gamefilling นะฮะ จะเป็นหน้านี้สำหรับใครที่ยังไม่มี เอ่อยังไม่มี ไอ ดี เข้านะครับ ก็ให้นี่ครับคลิกตรงนี้ครับ Register นะฮะ ส่วนผมมีแล้วผมก็จะล็อกอินนะครับ เพราะมันต้องใช้การล็อกอินเข้ามาซื้อนะฮะ อืม ต่อไปก็ให้ เติม point เราจะเติม point ก็ มีระบบแจ้งการโอนเงินนะ ผมเพิ่งไปโอนเงินมาเมื่อกี้ <coughs> อันนี้เป็นการเติมของบัตร True Money ฮะ บัตร True Money ก็ได้เหมือนกัน ส่วนผมผ่านธนาคารครับ มันลองให้กันดูเลย ตรงนี้โอนไปสองร้อย เวลากี่โมงเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกา อืม สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปด ธนาคารกรุงไทยนะ ไปโอนมา แล้วก็กดยืนยันเลยครับ
นายเลี้ยงลูกด้วย
กดยืนยัน
นายลูกหิวนมนาย
รอสักแป๊บ ลูกเลิกอะไรกัน
นายลูกหิวนมนาย
นะ บอกก็บอกว่า ก็จะมีขึ้นมาว่า แจ้งการโอนเงินสำเร็จ รบกวนรอไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า เรากดตกลงไปนะ
บอกเขาด้วยนะว่าของเว็บอะไร
เว็บ Gamefilling นะครับ เว็บนี้แนะนำนะฮะ ใครที่อยากเติม เอ่อ เงินใน Steam หรือจะซื้อเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีเยอะนะ เออ มีอุปกรณ์เป็นพวกขายเมาส์ อะไรเนี่ย Razer นะฮะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทขายของให้เขาเลยแล้วกัน นะ ก็จะมีเกมอะไรบ้างครับ Point ของเกม Point Blank Lost of Blade นะฮะ
เพชร
Hon Fairyland สอง นะ เออ มีเกมเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ใครสนใจ ลองเข้ามาดูครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีสมาชิกนะฮะ ก็ไปสมัครสมาชิกซะให้เรียบร้อย นะ อ่า ขั้นตอนนี้ก็รอไปนะฮะ ไม่เกินสามนาทีนะครับ ไม่เกินสามนาทีก็นี่ครับ แจ้งตามนี้เลยครับ อืม รอไป
เปลี่ยนที่ตากรองเท้ายัง
อืม
เปลี่ยนดิ เอาให้แห้งหน่อย
พอเสร็จปุ๊บ เราก็ไปดูประวัติการเติมเงินของเรานะฮะ วันนั้นผมเติมไป เอ่อ ห้าเหรียญ ลองดู ตัวนี้ไม่มาฮะ ลองลองลองกดรีเฟรชดู ก็เข้าไปดูว่า อันนี้ก็เป็นการ เติมเงิน ผ่าน เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น เคาน์เตอร์เซอร์วิส เทสโก้โลตัสนะครับ อืม ก็จ่ายได้มีช่องทางหลายช่องทางในการจ่ายด้วยกันนะฮะ อืม ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ สิบเอ็ด point ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ จน นี่ฮะ สำหรับคนที่เล่นดอทหรือว่าจะเป็นเกมอื่น หรือว่าจะไปซื้อของใน Steam ก็เนี่ย Steam Wallet นะฮะ แนะนำเลยครับ แต่ถ้าใคร เติมได้ตรงๆเลยก็แนะนำให้เติมตรงๆนะฮะ ไม่ต้องเติมผ่านอะไรพวกนี้ เสียภาษีเยอะฮะ รอไปรอไป พอเติมเสร็จนะฮะ เอ่อ เขาให้ไปที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ กดมาหน้าแรกใหม่ อ่า ตอนนี้สินค้าหมดนะครับ ก็รอ อืม พอเติมเสร็จนะ มันจะมี point ขึ้นตรงนี้ อืม จาก สิบเอ็ด เหรียญก็จะเพิ่มไปอีก เป็นเท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ หรือจะบอกว่า อ่า สินค้าหมดนะ จะเพิ่มอีกที เวลา ยี่สิบนาฬิกานะ ของวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าห้าหก ก็รอครับ วิธีการเปิดใช้ Steam Wallet นะฮะ ที่เราเติมไป นี่ครับ วิธีเปิดใช้ตัวนี้ก็ให้ไปที่ เว็บนี้เลยครับ อ่า ก็เป็นเว็บ Steam นะฮะ อืม แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบซะ นะ ล็อกอินไป อ้าว ผมพิมพ์ผิดนี่วะเนี่ย นะ เข้าสู่ระบบ อ่า มันก็จะให้กรอกกรอกรหัสตรงนี้นะฮะ เราก็ไปเอารหัสมากรอกซะ มันอาจจะเป็นอะไรที่เซ็งๆหน่อยนึง ผมก็เบื่อๆนะ มัน กรอกเกิดอะไรกันก็ไม่รู้ อืม ก็รอไปฮะ นี่มันก็จะมีมาแจ้ง บอก เออให้มึงเอารหัสตรงนี้นะ ไปเติมเมื่อกี้ ซะ เออ จะได้ปลดล็อกให้ ให้มันติดคีย์อยู่ เนี่ยเราทำการดำเนินต่อ มันก็เป็นรูปปลดปลดล็อกออกแล้ว อืม เราก็เอา โค้ดที่ได้มานะ Steam Wallet Code นะ ที่เรา อืม เติมมาอย่างสมมติว่าผมครั้งที่แล้วผมเติมไปใช่ไหมผมก็จะเอาตรงนี้ ตรงนี้ ที่มันเขียนว่า password นั่นเอง เออ password อ่ะเพื่อนชวนมาพอดีครับ ทำการเข้า .เอ สอง ไปเลย ไอ้กอนเล่นด้วยปะเนี่ย อ่ะ เราก็จะเอานี่ password ตรงนี้นะฮะ มาเติมลงในช่องนี้ ก็จะมี เงิน เป็นยอดเงินขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ตามจำนวนเงินที่เราได้สั่งซื้อเข้าไปตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ห้าเหรียญก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทด้วยกัน ตอนนี้ผมก็รออยู่ฮะ อืม เมื่อไหร่พอยจะขึ้นก็ยังไม่รู้ แต่ของก็หมดด้วย อืม บอกจะเพิ่มอีกสองทุ่ม อืม สองร้อยบาท สิบเจ็ด สิบแปด อ่าเราก็ เออเราเอาไปก่อนเนี่ยตอนนี้ ไปดูเกมก่อน พารากอนเมนูหลัก แซนคิงดากอนไนท์ อืม เมาส์ฮะ หูฟังฮะ ไหนลองเปิดดู มีอะไร สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ point ด้วยกันนะ สำหรับหูพัง เอ้ย หูฟัง หูฟัง Razer นะครับ Game Gear Gaming Gear นะ หูฟัง Razer Kraken Pro Gaming Handset นะ ก็อ่านกันนะฮะ เนื้อหาด้านล่าง ด้านล่างนี้ สเปคของมันก็เป็นอะไรอ่ะ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์นะฮะ อันนี้เป็นช่วงความถี่ที่เราจะได้ยินนะ อันต่อมานี่อะไรเนี่ย impedance อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช้ไฟ ห้า มิลลิวัตต์นะ ส่วนตัวนี้อะไรเนี่ย sensitivity sensitivity อืม driver นะ cable หนึ่งจุดสาม เมตรด้วยกันนะครับ โอ้ ยาวอยู่ สี่ หก ฟุต ไมโครโฟนความถี่ที่ร้อยถึงหนึ่งหมื่นเฮิรตซ์นะฮะ ให้สองเดซิเบลด้วยกันนะ โอเคฮะ เป็นหูฟังที่โอเคเหมือนกัน สำหรับ แต่ตอนนี้ point ไม่มีฮะ เราไปดูอันอื่นดีกว่า